ณัฐพงษ์ขจรมาลีครับ วันนี้เซฟจุดโทษได้ด้วยพูดถึงฟอร์มการเล่นตัวเองในวันนี้หน่อยครับ
ครับ ก็ พยายามเต็มที่ครับพยายามเต็มที่เพื่อให้ช่วยช่วยทีมให้ได้เยอะที่สุดเนาะก็ อ่าวันนี้พลาดนะครับ เกมเยือนก็ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวจะกลับไป อ่าตั้งใจฝึกซ้อมกันใหม่นะครับทำงานหนักกันต่อนะครับ แล้วก็อ่าจะเอาสามแต้มแรกมาฝากชาวแพร่แน่นอนครับ
อ่ะงั้นพูดถึงนัดหน้าเลยที่จะกลับบ้านไปเปิดบ้านเจอหนองบัวพิชยะครับ
แน่นอนก็อ่าพวกเราจะทำงานหนักให้มากขึ้นนะครับ แล้วก็จะ อ่า กลับมาให้ได้นะครับ เอาสามแต้มแรกให้ได้อย่างที่บอกคือพวกเราเต็มที่แน่นอนนะครับ ในบ้านก็อ่าฝากแฟนบอลฝากชาวแพร่นะครับ มาให้กำลังใจพวกเรากันเยอะๆนะครับ
ก็สุดท้าย พูดถึงเคล็ดลับในการเซฟประตูวันนี้หน่อยวันนี้เซฟจุดโทษได้ด้วย
ก็
ใช้ถุงมือใช้อะไรโชว์ได้เลยครับ
จริงๆตอนนี้ใช้อ่า เอช สามนะครับก็ นะครับก็วันนี้เซฟลูกโทษได้ก็ดีใจนะครับ แล้วก็ อ่าคุณภาพดี <laughs> คุณภาพดีนะครับ แล้วก็อ่าใส่แล้วก็มั่นใจนะครับในการในการเล่นนะครับในการฝึกซ้อม
โอเควันนี้ขอบคุณคิวมากครับ
ได้ครับ